ตอนที่ 1 เมืองลอสแอนเจลิส ซาแมนตาไรเดอร์ หญิงสาวผมบลอนด์ในชุดว่ายน้ำสีเหลืองมัสตาร์ดแบบวันพีช อวดเรียวขาสวยด้วยสไตล์ชุดว่ายน้ำแบบขาเว้าสูง รูปร่างของเธอผอมและแบบบาง เมื่อปล่อยผมสีบลอนด์ที่เปียกชุ่มหล่นออกมาจากหมวกคลุมผม พวกมันระอยู่ที่แก้มขาวซีด เธอจึงถอดหมวกคลุมศีรษะสำหรับว่ายน้ำออก แน่นอนว่ามันมีสีเหลืองเฉดเดียวกับชุดว่ายน้ำ ผมสีบลอนด์ของเธอที่เปียกลู่หล่นไหลลงมาที่เนินไหล่ น้ำไหลเป็นทางตามท่อนแขนเล็กเรียว หยดลงถึงปลายนิ้ว และร่วงหล่นตามพื้นซีเมนต์ทุกย่างก้าวที่เธอเดิน หญิงสาวกำลังเดินก้าวขึ้นบันไดไปที่แท่นโดดน้ำอีกครั้งหนึ่ง หลังจากกระโดดมาแล้ว10 รอบ เธอยืนนิ่งขณะกำลังสวมหมวกลงไปอีกครั้งเพื่อเก็บผม เธอเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแบบกระโดด ที่ห่างหายจากสระว่ายน้ำไปเกือบ2 ปี ชีวิตสมรสที่หดหู่ทำให้เธอหมกมุ่นแต่คำว่าเจ็บปวด แต่หลังจากแยกกันอยู่กับสามีได้3 เดือน สภาพจิตและสภาพใจของเธอดูท่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ เธออยากจะกลับไปใช้นามสกุลเดิม พอตเตอร์ ใจจะขาด ติดที่เรื่องหย่าและแบ่งสินสมรสยังไม่เรียบร้อย วันนี้เธอผ่อนคลายตัวเองด้วยการกลับมาฝึกสมาธิในวิธีแบบที่เธอถนัด เธอชอบว่ายน้ำ รูปร่างที่เคยผอมซีดเซียว กำลังเริ่มกลับมาเปล่งปลั่งอีกครั้ง เธอตั้งใจว่าจะหย่าขาดจากเขาเพื่อจบชีวิตสมรส2 ปีนี้สักที หลังจากทนทุกข์กับคำโกหกปลิ้นปล้อนของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าในปีแรก ปีที่2 เธอพยายามปรับปรุงตัวเองให้เขาพอใจ แต่ดูเหมือนมันมีแต่เลวร้ายลงไปกว่าเดิม ก่อนที่ทุกอย่างจะดำดิ่งสู่หายนะ นีน่าพี่สาวของเธอก็ปรากฏตัว แล้วฉุดรั้ง ดึงเธอให้ขึ้นมาจากหุบเหวแห่งหายนะของชีวิตสมรส การฟ้องหย่ากำลังดำเนินการ แต่มันไม่ง่าย เพราะอีกฝ่ายเป็นทนาย เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการทรัพย์สินของครอบครัวเธอ กว่าจะรู้เช่นเห็นชาติกัน เธอก็เกือบหมดตัว ไร่องุ่นคือสิ่งสุดท้ายที่เธอเหลืออยู่ และเขาก็ต้องการมันเช่นกัน ครอบครัวพอตเตอร์ เหลือกันเพียงสองสาวพี่น้อง นีน่าให้กำลังใจ และรับปากจะอยู่เคียงข้างซาแมนต้าทุกครั้งที่ศาลเรียกไต่สวนตอนนี้อยู่ในช่วงแยกกันอยู่ ซาแมนต้ากลับมาซ้อมว่ายน้ำทุกวัน วันละ 30 นาที พี่สาวบังคับแกมห่วงใย ขู่เข็นให้เธอกลับมาดูแลตัวเอง เข้มแข็งไว้แซม เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน นีน่ากล่าว สองสาวพี่น้องจับมือให้กำลังใจกันและกัน ในวันที่ไม่มีพ่อแม่คุ้มครอง ทั้งสองท่านด่วนจากไปนานหลายปี ทิ้งมรดกไว้พอสมควร ที่ทั้งคู่จะอยู่ได้สบายไปตลอดชีวิต หากไม่ฟุ้งเฟ้อ เสียงน้ำกระเซ็นโครมใหญ่ ยามเมื่อร่างบางกระโดดลงไปในสระว่ายน้ำ ก่อนจะแหวกว่ายด้วยท่าฟรีสไตล์ไปจนสุดขอบสระอีกด้าน ซาแมนต้าหมุนตัว หันกลับมาอีกด้านด้วยความช่ำชอง แล้วว่ายไปเรื่อยๆ รอบนี้เธอพยายามดำน้ำลงไปเรื่อยๆ กลั้นหายใจจนปอดเริ่มร้อน รับรู้ความรู้สึกว่าเนื้อเยื่อที่ปอดกำลังกรีดร้องหาออกซิเจน แล้วจึงโผล่หน้าขึ้นจากน้ำอาปากงับอากาศเข้าไปอีก แล้วออกตัวดำผุดดำว่ายไปเรื่อยๆอีกครั้ง สายน้ำทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวา กลับมาว่ายน้ำอีกงั้นหรอ ชายหนุ่มผมทอง ดวงตาสีฟ้าเข้ม ผู้เคยเป็นคนรักเก่า เขายิ้มพรายพราวขณะนั่งยองๆริมสระว่ายน้ำ ก้มหน้าทักทายซาแมนต้าด้วยรอยยิ้มเปี่ยมเสน่ห์ เหมือนที่เขาเคยทำ และเคยได้ผลกับเธอมาตลอด ดวงตาสีฟ้าเข้ม กับผมหยักศกสีทองอร่ามของเขา ต้องแสงแดดเป็นประกายสว่างไสว ครั้งหนึ่งเธอเคยหลงไหลแทบบ้า ครั้งนี้เธอรู้สึกแทบบ้าเช่นกัน หากแต่กลายเป็นความรังเกียจสะอิดสะเอียนขยะแขยงแทบบ้าต่างหาก ซาแมนต้าเกาะขอบสระว่ายน้ำหอบหายใจ ขณะถอดแว่นตาว่ายน้ำคาดไว้ที่หน้าผาก เพื่อมองหน้าคนคุ้นเคยที่ห่างเหินให้ชัดๆ แล้วถาม ต้องการอะไร ซาแมนต้าขุ่นเคืองใจ เธอเปลี่ยนทั้งกลอนประตูและรหัสประตูชุดใหม่ทั้งบ้านแล้ว ตั้งแต่วันแรก เธอและทิมตัดสินใจที่จะแยกกันอยู่เพื่อจัดการเรื่องหย่าและแบ่งสินสมรส แต่เขาก็ยังเข้ามาในบ้านได้อย่างไร เธอก็สุดจะรู้ เธอโกรธแต่พยายามระงับอารมณ์ วันนี้เธออยู่คนเดียว ช่วงนี้นีน่ากำลังมีความรัก ออกไปเดทกับหนุ่มนาวิกโยธิน ที่นีน่าออกปากว่านี่คือรักแท้ของเธอแน่นอน ขึ้นมาคุยกันก่อนซิ เขาเอื้อนเอ่ย ซาแมนตาไต่ขึ้นจากสระว่ายน้ำด้วยบันได เสียงบันไดที่เก่า และต้องการการซ่อมแซมลั่นดังเอียดอาร์ต เมื่อยามเธอปีนและลงน้ำหนักเพื่อเหนี่ยวตัวเองขึ้นจากสระ ซึ่งเธอเองก็เพิ่งสังเกต เข้าใจว่าน็อตคงจะหลวมไม่นานมานี้เอง เพราะก่อนหน้านี้เธอไม่เคยรู้สึกผิดปกติอะไร เธอเดินไปที่เก้าอี้ริมสระว่ายน้ำ แล้วคว้าเสื้อคลุมอาบน้ำสีขาวสวมอย่างลวกๆ ก่อนจะหย่อนตัวลงนั่งที่เก้าอี้สีขาวริมสระถอดแว่นตากันน้ำ และหมวกคลุมผมว่ายน้ำออกอย่างขอไปที เธอหยิบผ้าผืนเล็กมาเช็ดผมสีบลอนด์เปียกโชกอย่างลวกๆ ก่อนจะโพกผ้าเช็ดตัวผืนเล็กนั้น ไว้บนศีรษะเพื่อรวบผมไว้และซับน้ำ ผมต้องการให้คุณล้มเลิกการฟ้องหย่า ข้อเสนอคือผมจะเซ็นใบหย่าให้คุณเอง ข้อแลกเปลี่ยนคือคุณได้บ้านหลังนี้ไป แต่ไร่องุ่นพอตติสเป็นของผม ซาแมนต้านึกขำปนหงุดหงิด ในความหน้าด้านของเขา ทรัพย์สมบัติมรดกส่วนตัวที่ได้มาก่อนแต่งงาน ไม่ใช่สินสมรส เขาจะมายื่นข้อเสนออะไรกัน ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนที่ดูเหมือนคน IQ ต่ำเท่านั้นละถึงจะยอมรับ ไร่องุ่นของเธอมีมูลค่า 15 ล้านดอลลาร์ ส่วนบ้านหลังนี้ก็ราคา 10 ล้านดอลลาร์ ทั้งสองอย่างเป็นสมบัติของเธอและพี่สาว แต่ส่วนใหญ่มีแต่เธอใช้เวลาอยู่ที่นี่มากกว่า นีน่าไม่ค่อยอยู่บ้านด้วยซ้ำ แต่สองพี่น้องก็จ่ายค่าดูแลบ้านคนละครึ่งมาตลอด นีน่ามีความชอบที่เธอค่อนข้างจะเหมือนพ่อ คือเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ และกระหายกิจกรรมกลางแจ้ง เขาต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ที่มาพูดกับเธอแบบนี้ เธอฉุนเฉียว และยกน้ำส้มคั้นในแก้วดื่มรวดเดียวหมด ด้วยความกระหายปนหงุดหงิด ครุ่นคิดถ้อยคำก่อนจะเอ่ยออกไป ทิโมธี ปล่อยฉันไปตามทางของฉันเถอะ ไร่องุ่นนั้นเป็นของบรรพบุรุษฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็ได้ไปหมดแล้ว แถมรายได้ลิขสิทธิ์รูปถ่ายของพ่อฉัน พวกเราสองคนพี่น้องก็ยอมยกส่วนแบ่งให้คุณครึ่งหนึ่ง ฉันและพี่สาวยังต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปนะ เราสองคนพี่น้องเหลือกันอยู่แค่นี้ ฉันถึงกับต้องตัดใจขายที่ดินไปส่วนหนึ่งเพื่อจ่ายค่าทนายจัดการเรื่องหย่านี้ ซาแมนตาตัดพ้อด้วยหวังว่าเขาจะเห็นใจเธอบ้าง เขาไม่เคยทุบตีเงื้อง่ามือใส่เธอสักครั้ง แต่ชีวิตสมรสที่บีบบังคับเธอทุกอิริยาบถทำให้เธออึดอัดแทบบ้า คำพูดจาของเขาเหมือนเข็มคอยทิ่มแทงเธอทุกเมื่อเชื่อวัน พฤติกรรมของเขาเหมือนคนมีคนอื่นทำให้เธอรู้สึกหวาดระแวงตลอดเวลา แต่ในเมื่อพิสูจน์ไม่ได้ เธอเหมือนคนที่วิตกจริตผิดปกติ จนแพทย์สั่งให้เธอต้องกินยาระงับประสาทติดต่อกันเป็นปี เธอกินยาโปรแซกต้านอาการซึมเศร้า ราวกับกินเม็ดช็อกโกแลต M&M ปีแรกของการแต่งงาน เธอโอนทรัพย์สินส่วนตัวให้เขาจัดการ เพราะไว้ใจว่าสามีเป็นทนาย จะต้องดูแลทรัพย์สินให้เธอได้ดีกว่าเธอทำเอง เพียงปีต่อมาที่เธอเริ่มหวาดระแวง เพราะทิโมธีหายออกจากบ้านไปครั้งละนานๆ ช่วงแรกแค่เป็นสัปดาห์ ต่อมาก็เริ่มเป็น1เดือนถึง2เดือน เมื่อเริ่มมีปากเสียง เขาก่นด่าว่าเธอฟุ้งซ่าน เขาไปทำงาน และเธอช่างจุกจิก ไร้สาระ น่าเบื่อ ทุ่มเถียงกันวนไปมาทุกครั้งที่เจอหน้า แต่สุดท้ายเธอมักจะเป็นฝ่ายแพ้และอับจนคำพูด มีเพียงน้ำตาที่ประจานความเพ้อเจ้อ เธอมั่นใจว่าเขานั่นแหละที่ทำตัวไม่ปกติ แต่เพราะเธอกล่าวหาเขาโดยไม่มีมูลเหตุหลักฐาน นอกจากสัญชาตญาณของหญิงฟุ้งซ่าน เธอนอนไม่หลับ เธอกินอาหารไม่อร่อยอีก ลิ้นไม่รับรสชาติอะไร นอกจากความขมปร่าของน้ำดีที่มักจะเอ่อล้นขึ้นมาถึงลำคอ และกลืนน้ำตาที่เค็มเคือง ทุกครั้งที่นึกถึงบทสนทนากับวาจาอันเผ็ดร้อนจากเขา ร่างกายเธอผายผอม ตาลึกโหล สุดท้ายต้องพึ่งยาจากจิตแพทย์ เพื่อให้สามารถนอนหลับและสงบจิตใจ หลังจากนั้นเธอใช้เวลา1วันที่มี 24 ชั่วโมง แต่เธอนอนไปแล้วมากกว่า 20 ชั่วโมง เวลาที่เหลือคือตื่นมากินยา กินซีเรียล และขับถ่าย ผ่านไปหลายเดือน โดยไม่รู้ตัวว่ากล้ามเนื้อที่เคยมี บัดนี้มันฝ่อ เล็ก ซีด และเหลว เนื้อใต้ท้องแขนย้อยและย้วย จนเธอแทบจะเหมือนผู้ป่วยติดเตียงเข้าไปทุกที วันหนึ่ง นีน่ากลับมาบ้าน เมื่อเห็นสภาพน้องสาวเหมือนซากมัมมี่ และเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติของน้องเขย นีน่าทำให้เธอกลับมานอนหลับได้โดยไม่ต้องใช้ยา เพียงแค่กันน้องเขยทิโมธีออกจากชีวิตน้องสาว ด้วยการขู่ว่าจะฟ้องร้องที่เขาฉ้อโกงทรัพย์สินของซาแมนตาและทอดทิ้งภรรยาที่ป่วยให้นอนรอความตายอย่างโดดเดี่ยว3 เดือนที่เขาไม่กลับมานอนที่บ้าน ทำให้ซาแมนตาเหมือนหลุดจากกรงเล็บซาตาน ตาสว่าง และไม่ต้องการกลับไปเป็นหญิงอ่อนแอขี้แพ้แบบเดิมอีก หลังจากนั้นกระบวนการหย่าก็เริ่มต้นขึ้น เขาไม่ขัดข้องที่จะปล่อยให้เธอเป็นอิสระ แต่ทรัพย์สินของเธอต่างหากที่รั้งให้เขายืดเยื้อกับเธอจนเกินกว่าเหตุ ซาแมนตารู้สึกอ่อนเพลียทุกครั้งที่อยู่ใกล้เขา ครั้งนี้ก็เช่นกัน แค่เขาอยู่ใกล้และสนทนากันไม่กี่ประโยค เธอก็เหมือนคนเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ทิโมธีมักจะสบตาเธอด้วยแววตาเยือกเย็นแสนประหลาด น้ำเสียงของเขาเนิบช้า แฝงไปด้วยความเย็นชา วันนี้เขาเหมือนจ้องเธอมาจากที่ไกลแสนไกล จู่ๆแซมก็รู้สึกง่วงงุน เธอหรี่ตามองไปที่แก้วน้ำส้มที่เธอเพิ่งดื่มหมด แล้วหันกลับไปมองตาสีฟ้าเข้มคู่นั้น เขายิ้มเย็นให้เธอ แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเนิบนาบ แต่น้ำเสียงเชื่อดเฉือนเหมือนเดิม คุณคิดว่าผมมาถึงนี่เพื่อเจรจาหรือทูนหัว ซาแมนตารู้สึกปวกเปียกเหมือนตุ๊กตาผ้าเก่าๆ เมื่อเขาพยายามจับศีรษะเธอให้นิ่ง เพื่อสวมแว่นตากันน้ำให้ตรงตำแหน่งดวงตาของเธอ เขาทำสำเร็จแม้จะมีแรงขัดขืนเบาๆจากเธอ ซึ่งก็เหมือนอาการกระตุกเปลือกตาเพียงเล็กน้อยด้วยความรำคาญ ยามเมื่อมีแมลงวันบินผ่านใบหน้าเรา จากนั้นเขาก็เริ่มถอดเสื้อคลุมด้วยการคลายปมที่เอว และดึงผ้าเช็ดตัวผืนเล็กที่คลุมรอบศีรษะของเธอออก จะเจรจากันไปทำไมให้เสียเวลา ในเมื่อเราคนใดคนหนึ่งสามารถได้ไปทั้งหมด ทิโมธีกล่าวด้วยรอยยิ้มเย็น ตอนนี้ซาแมนต้าเหลือแต่ชุดว่ายน้ำ เธอดูเหมือนพร้อมแล้วที่จะลงไปแหวกว่ายในสระว่ายน้ำ เขาอุ้มเธออย่างทนุถนอมให้นั่งลงที่ริมขอบสระ ศีรษะของเธอพิงซบที่ไหล่และซอกคอของเขา ภาพเหมือนคู่รักอิงแอบกันด้วยความรักที่ข้างสระว่ายน้ำ เธอหายใจแรง อ้าปาก แต่ไม่มีคำพูด เมื่อรู้ตัวว่าเขากำลังจะทำอะไร สิ่งที่เธอคิดมันกำลังเกิดขึ้น เขายิ้มให้เธออีกครั้ง รอยยิ้มกว้างขวาง เห็นฟันขาวเรียงสวย แต่สายตาของเขากลับเย็นยะเยือก เขาเชยคางเธอให้สบตาเขา ก่อนจะค่อยๆปล่อยร่างเธอให้หล่นลงไปในสระว่ายน้ำ ซาแมนต้าพยายามไขว่คว้ามือเพื่อเอื้อมขึ้นไปที่ขอบสระว่ายน้ำ เธอพยายามตะเกียกตะกายตีขาเพื่อพยุงร่างขึ้นจากน้ำ ในมโนสำนึกเธอพุ้ยน้ำอย่างบ้าคลั่ง ตีขาจนเหนื่อยหอบ แต่ภาพความเป็นจริง คือเธอกำลังลอยเคว้งคว้างอย่างไร้จุดหมายในสระว่ายน้ำ ดูเหมือนว่าแขนขาของเธอมันไม่ฟังคำสั่งสมอง เธอสู้สุดใจด้วยการกลั้นหายใจเพื่อเอาชีวิตรอด ขณะที่ร่างกายกำลังจมลงไปเรื่อยๆ ซาแมนต้าพยายามอดทนต่อความอึดอัดที่ปอด ตอนนี้แขนขาของเธอชาและไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว จุดสีขาวเริ่มปรากฏที่เปลือกตา เมื่อเธอหลับตา โลกก็เริ่มหมุนคว้างอย่างไร้ทิศทาง เธอพยายามลืมตา เพ่งมองผ่านแว่นตาว่ายน้ำ ทิโมธีกำลังหยิบแก้วน้ำส้มของเธอขึ้นมาจากโต๊ะริมสระน้ำ ตอนนี้ผมสีบลอนด์ยาวของเธอสยายแผ่ไปรอบตัว เหมือนพวงสาหร่ายที่มีสีขาวแบบซีดเซียว เขากำลังเดินจากไปด้วยท่าทีสบายอกสบายใจ เธอหลับตาอีกครั้ง ตอนนี้จุดสีขาวหายไปแล้ว เหลือแต่สีดำเต็มเบ้าตา สุดท้ายเธอก็ต้องยอมพ่ายแพ้ เมื่อเธอเริ่มสูดหายใจเข้าปอดเฮือกแรก โลกทั้งใบก็ดับวูบลง เหลือแต่ความมืดอันเป็นนิรันดร์